วันนี้เนี่ยนะคะ คือกรี๊ดกราดกันมากเลยเมื่อตอน เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยคุณอนุทินชาญวีรกูลพร้อมด้วยภริยาก็นำครม.ทำบุญนะคะเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ที่ตึกสันติไมตรีเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะคะท่านอนุทินก็ผอมเลยนะ ผอมเลยอ่ะเดินหาเสียงซะผอมเลย หน้าหน้าสู้ไปเลยนะคะ ภริยาท่านนายกรัฐมนตรีก็ ตัวเล็กลงไปเลย ฤดูหาเสียงในคนตัวเล็กหมดเธออืมวันนี้ก็ทำบุญนะคะ ทำบุญที่ที่ทำเนียบรัฐบาลก็มีรัฐมนตรีไปกันพลังพร้อมพรั่งเลยนะคะมีพระผู้ใหญ่จากวัดต่างๆก็มาที่ทำเนียบรัฐบาลก็เป็นงานประจำปีใครที่เป็นนายกรัฐมนตรีทุกคนก็จะวันแรกของการทำงานก็จะทำบุญเนี่ยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยมีพระสงฆ์ที่ทรงสมณศักดิ์เนี่ยมาร่วมจำนวนสิบรูปด้วยกันนะคะ แล้วก็มีพระภิกษุสามเณรจากวัดโมลีโลกยารามอีกหกสิบเก้านายกรัฐมนตรีและคณะได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาลนะคะก็เริ่มจากพระพรหม พระภูมิและศาลตาศาลยายก่อนจะขึ้นไปถวายสักการะเทพนรสิงห์บนตึกไทยคู่ฟ้า อันนี้ก็พระพรหมแล้วก็พระภูมินะคะอันนี้พระภูมิซึ่งตอนเข้ามาก็จะต้องมาสูตรเนี้ยพระพรหมพระภูมิศาลตาศาลยายแล้วก็พระเทพนรสิงห์แล้วก็จะไปขึ้นไปที่ข้างบนหลังคา นะคะอันนี้ก็พระภูมิ จากนั้นก็ไปที่ศาลตาศาลยาย อ่าแล้วก็ขึ้นไปที่สักการะเทพนรสิงห์บนตึกไทยคู่ฟ้าซึ่งท่านเนี่ยไปซึ่งท่านนายกเนี่ยท่านไปเอามาหลังจากที่เอาไปซุกเอาไว้ที่ห้องห้องหนึ่งซุกจริงๆคือไปตั้งทิ้งไว้เลยอ่ะ
สมัยรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง
เศรษฐา
เศรษฐาอืม
เศรษฐาตั้งทิ้งไว้เลย แล้วท่านก็แบบกลับมาชำระชะล้างเรียบร้อยแล้วก็เอามาวางเอาไว้แบบทำโต๊ะหินอ่อนวางอย่างดีเลยนะคะแล้วก็มาเอาสร้างฉัตรขึ้นมาให้ให้ท่านดูมีสง่าราศีเป็นที่เคารพนับถือบูชาแต่สมัยท่านประยุทธ์เนี่ยท่านเอาตั้งไว้ที่หน้าระเบียงเลยจ้ะ
อืม
คือนะถ้าริมระเบียงเลยนะจ๊ะริมเลยตั้งริมเลยคือใครมองขึ้นมาเห็นแล้วเห็นเลยเอออันนี้ท่านเอามานั่งชิดข้างในอันนี้โต๊ะนี้ทำใหม่นะ
ครับ
ไม่ใช่โต๊ะของทำเนียบอืมอันเดิมอ่ะเป็นโต๊ะทำเนียบทำใหม่ แล้วก็มีแจกันใหม่ดอกไม้อันนี้ก็มีเครื่องสังเวยนะคะผลไม้ต่างๆนานา สักการะเทพนรสิงห์บนตึกไทยคู่ฟ้าซึ่งศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็กล่าวอวยพรพี่น้องประชาชนคนไทยเนื่องในโอกาสเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะไปฟังท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ
ขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่าน ได้เริ่มปีนะครับด้วยความเป็นสิริมงคล มีความสำเร็จมีความสมปรารถนา มีความ ร่ำรวยเงินทอง มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ประเทศไทยมั่นคงแข็งแรงนะครับ แล้วก็ มีอนาคตที่ดีทุกคนครับ
ถามว่าปีใหม่นี้รัฐบาลในฐานะรักษาการเนี่ยอยากเริ่มต้นทำงานหรือผลักดันเรื่องใดมากที่สุดสำหรับปีใหม่ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีบอกว่าก็อยากจะทำให้การเลือกตั้งเรียบร้อยและให้นโยบายรวมถึงข้อสั่งการต่างๆให้ดำเนินมาบรรลุเป้าหมายโดยเร็วที่สุดนะคะอันนี้ก็เป็นภาระหน้าที่ของรัฐบาล อย่างไรก็ตามวันนี้เนี่ยนะคะคุณอนุทินเนี่ยได้พูดถึงกรณีนายเอกนัฏพร้อมพันธ์ซึ่งเป็นผู้ดูแลการเลือกตั้งในพื้นที่กทมของพรรคภูมิใจไทยที่ออกมาเปิดเผยว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ หัวหน้าพรรคจะช่วยลงพื้นที่หาเสียงคุณอนุทินบอกว่าในฐานะหัวหน้าพรรคก็ต้องลงพื้นที่ช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครสสให้มากที่สุด